คุณกลับบ้านดึกขนาดนี้ บ้านนี้ยังสำคัญกับคุณอยู่ไหม
ผมก็ไปทำงานไง ทำไมคุณต้องเอาเรื่องนี้มาทะเลาะกับผมตลอดเลยอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
ทำงานเหรอ ทำงานหรือว่าทำอย่างอื่น ทำไมก่อนแต่งงานคุณไม่ใช่อย่างนี้นี่
พอได้แล้วนะ ถ้าคุณคิดว่าผมอยู่ข้างนอก วันๆเอาแต่เที่ยวกินแต่เหล้า งานที่บริษัทคุณก็ไปดูแลเองหมดเลย
ได้
สวัสดีครับเจ้านายครับ
หยง วันนี้งานที่บริษัทให้คุณนายหญิงจัดการทั้งหมดเลยนะ แล้วไม่ต้องโทรหาผมด้วย
ครับครับครับ สวัสดีครับนายหญิง
เข้ามา
นายหญิงครับ นี่เป็นเอกสารที่ต้องเซ็นในวันนี้ครับ นายหญิงครับ เอกสารนี้สำคัญมากเลยนะครับ รบกวนดูรายละเอียดให้ดีก่อนนะครับ
รู้แล้วน่ะ
นายหญิงครับ วันนี้สองทุ่มมีนัดลูกค้าสำคัญคุยโปรเจกต์ใหม่นะครับ
ถ้าคุณคิดว่าผมอยู่ข้างนอก วันๆเอาแต่เที่ยวกินแต่เหล้า งานที่บริษัทคุณก็ไปดูแลเองหมดเลย
ได้
เชิญครับนายหญิง
สวัสดีค่ะคุณโชค
คุณเป็นใครอ่ะ
ดิฉันเป็นภรรยาของคุณกุ้ยค่ะ
อ้าว แล้วคุณกุ้ยทำไมไม่มา
พอดีคุณกุ้ยเขาติดธุระด่วนก็เลยให้ดิฉันมาค่ะ
คนที่จะมาคุยงานกับผมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย กฎก็ต้องตามกฎ หมดสามแก้วก่อนแล้วค่อยคุยกัน